ขอนอบน้อมด้วยเสียงเกล้า แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้หมดจดดีแล้ว มีพระญาณดุจห้วงมหรรณพ มีพระปัญญาจักษุ ไม่มีที่สิ้นสุด ขอนอบน้อมนมัสการแด่พระธรรม ของพระบรมศาสดา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลก สวัสดีท่านสาธุชน ผู้เลื่อมใสในพระรัตนตรัยทุกท่าน บัดนี้ ถึงเวลาแห่งการฟังธรรม ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง เพราะเป็นเวลาที่เราจะได้เพิ่มเติมความสุข ความสำเร็จให้แก่ชีวิต ด้วยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นสัจธรรม ที่นำมาซึ่งความสุข หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งมวล ในดวงใจที่ใสบริสุทธิ์ของเราชน ผู้มีความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายในวัฏฏะสงสาร เป็นต้นทางแห่งความสงบสุขของโลก ความบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นจากดวงใจ ของผู้ที่เต็มเปี่ยมด้วยเมตตาธรรม เมื่อใจหลายๆดวงมารวมกันนี้ ก็จะเชื่อมประสานรอยร้าว ที่เกิดขึ้นจากความไม่เข้าใจ ให้หันมาสมัครสมานสามัคคีกัน จากความสับสนวุ่นวาย ก็กลับคืนมาสู่ความสงบนิ่ง จากความเร่าร้อน กลายมาเป็นความเยือกเย็น กระแสแห่งความปรารถนาดีนี้ จะเป็นคลื่นแห่งความสงบสุข ที่ทำให้มวลมนุษยชาติ เกิดการปรองดองกัน ยิ่งกระแสแห่งความบริสุทธิ์บังเกิดขึ้นมากเพียงใด ก็จะช่วยให้โลกสงบเย็นได้เร็วยิ่งขึ้นเพียงนั้น การประพฤติปฏิบัติธรรม เป็นหลักสำคัญในการสร้างสันติสุขของโลก เพราะใจที่สงบสุขใสบริสุทธิ์ จะทำให้อากาศโลก ขันธโลก สัตว์โลกบริสุทธิ์ขึ้น ความบริสุทธิ์จะทำให้สันติสุขบังเกิดขึ้นอย่างแท้จริง ดังนั้นควรหมั่นชำระกาย วาจา ใจ ให้บริสุทธิ์ผ่องใสกันทุกๆวัน มีพระบาลีที่ตรัสไว้ในขุททกนิกายธรรมบทความว่า ในการไหนๆเวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร เวรทั้งหลายย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ในโลกปัจจุบันนี้ ที่เกิดกระแสแห่งการแข่งแย่งชิงดีกัน ในหลายๆเรื่อง ทำให้เกิดการแข่งขันและขัดแย้งกันไปในตัว ก่อให้เกิดความวุ่นวายมากมาย เมื่อมีการแข่งขันกัน ถ้าเกิดความพ่ายแพ้ในการแข่งขัน ผู้พ่ายแพ้ก็ย่อมจะก่อเวร แก้กันไป แก้กันมา ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน ทำให้การอยู่ร่วมกันมีปัญหาขัดแย้ง มาทุกยุคทุกสมัย หากว่าต่างฝ่ายต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ความวุ่นวายทั้งหลายในโลกนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น หากรู้จักการให้อภัยกัน มีจิตที่ปรารถนาดีต่อกัน จะมีแต่ความสุขความสบายใจ ลองสังเกตดูใจของเราก็ได้ หากเรามีจิตใจที่นุ่มนวล เปี่ยมด้วยอภัยทานแล้ว สภาวะจิตใจของเราจะโปร่งเบาสบายทีเดียว จะไม่รู้สึกว่ามีทุกข์ใจอะไร ความทุกข์ที่คนอื่นมองเห็นเท่าภูเขา แต่สำหรับเราแล้ว เป็นเหมือนเพียงอากาศธาตุที่ว่างเปล่าไม่มีอะไร เพราะสุขหรือทุกข์นั้นอยู่ที่ใจของเราเองต่างหาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสอนไม่ให้เราเป็นทุกข์ เพราะการไปก่อเวรกับใคร พระองค์ทรงสอนว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร เพราะหากยังมีการจองเวรผูกเวรกันอยู่ ก็จะไม่สงบสุขด้วยกันทั้งสองฝ่าย ฝ่ายที่ผูกใจเจ็บก็จะทุรนทุราย ฝ่ายที่ถูกทำลายก็จะหวาดระแวง คอยหาทางแก้แค้นอยู่ร่ำไป ความกรุณาในสรรพสัตว์ทั้งหลาย คือทางสิ้นสุดของเวร แต่ทว่าหากปราศจากธรรมะในใจแล้ว ความกรุณาก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้ แล้วยิ่งจะทำให้เป็นทางมาแห่งเวรมากขึ้น เหมือนเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล ครั้งนั้น กระแสข่าวของพระเทวทัตแรงมาก ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด มักจะได้ยินการจับกลุ่มสนทนากัน ถึงความไม่ดีของพระเทวทัต บุคคลคนเดียวแต่ถูกพูดถึง ในหลายแง่หลายมุมมีวันหนึ่ง เรื่องของพระเทวทัต ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นเช่นเดิมว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย พระเทวทัตนั้น เป็นผู้ที่หยาบช้ากักขระ ไม่ควรที่ใครจะเอาเยี่ยงอย่าง พระเทวทัตไม่มีแม้แต่ความกรุณาในหมู่สัตว์เลย ในขณะที่หมู่ภิกษุกำลังสนทนากันอยู่นั้น พระบรมศาสดาเสด็จมาถึง ตรัสถามว่า พวกเธอสนทนาอะไรกันอยู่หรือ เมื่อพระภิกษุกราบทูลเรื่องที่สนทนา พระองค์ตรัสว่า เทวทัตนั้น ไม่ใช่จะเป็นคนไม่มีความเมตตากรุณา เฉพาะในภพชาตินี้เท่านั้น แม้ในอดีตเธอก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน แล้วพระองค์ก็ตรัสเล่าว่า มีอยู่สมัยหนึ่ง พระโพธิสัตว์ บังเกิดเป็นพญาช้างในป่าหิมพานต์ เมื่อเจริญวัยแล้ว เป็นช้างที่มีรูปร่างสวยงาม ร่างกายสูงใหญ่ดูน่าเลื่อมใส เป็นจ่าโขลง มีช้างแปดหมื่นเชือกเป็นบริวาร ได้อาศัยหากินอยู่ที่ป่าหิมพานต์ ครั้งนั้นมีนางนกไส้ตัวหนึ่ง ออกไข่ไว้ในที่ที่โขลงช้างเที่ยวหากินพอดี ต่อมาลูกนกเหล่านั้นก็ออกจากกระเปาะไข่ ปีกยังไม่ทันงอก ไม่สามารถจะบินได้ พระมหาสัตว์พร้อมทั้งบริวาร เดินทางหากินมาถึงที่นั้น นางนกไส้เห็นอย่างนั้น ด้วยความห่วงใยลูก จึงได้ประคองปีกทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน แล้วยืนขวางหน้าพระโพธิสัตว์ กล่าวอ้อนวอนว่า ข้าพเจ้าขอความเมตตาท่านพญาช้าง ผู้เป็นเจ้าโขลง อย่าได้ฆ่าลูกน้อยของข้าเลย พระโพธิสัตว์ได้ฟังดังนั้นแล้ว กล่าวปลอบประโลมว่า นางนกไส้เอ๋ย เจ้าอย่าเสียใจไปเลย เราจะรักษาบุตรน้อยของเจ้าเอง แล้วก็ยืนคร่อมอยู่เหนือลูกนกเหล่านั้น ยืนสงบนิ่งอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งช้างทั้งแปดหมื่นเชือกเดินผ่านไป พระโพธิสัตว์จึงเรียกนางนกไส้มา กล่าวว่า ดูก่อนนางนกไส้ มีช้างอยู่เชือกหนึ่ง มักจะเที่ยวไปตัวเดียว จะมาข้างหลังเรา ช้างตัวนั้นไม่เชื่อฟังเราเลย เมื่อช้างเชือกนั้นมาถึง เจ้าก็พึงอ้อนวอนช้างนั้น อย่าให้ทำร้ายลูกเจ้าก็แล้วกัน เมื่อกล่าวจบ พญาช้างโพธิสัตว์ก็เดินหลีกไป เมื่อพญาช้างคล้อยหลังไปได้สักพักหนึ่ง ช้างเชือกที่กล่าวถึง ก็เดินหากินมาถึงบริเวณนั้น นางนกไส้เห็นก็ได้เข้าไปอ้อนวอนว่า ข้าพเจ้าขอไหว้ท่านพญาช้าง ผู้เที่ยวไปแต่ผู้เดียว ขอท่านอย่าได้เหยียบลูกน้อยของข้าพเจ้าเลย ลูกๆของข้าพเจ้ายังเล็กอยู่ เจ้าช้างดุร้ายเชือกนั้น เมื่อได้ยินเสียงอ้อนวอน แทนที่จะเกิดความเห็นอกเห็นใจ กลับพูดขึ้นมาด้วยอาการที่ฉุนเฉียวว่า นางนกไส้ เราจะฆ่าลูกเจ้าเสีย ตัวเจ้าก็เล็กๆจะทำอะไรเราได้ เราจะขยี้นกไส้อย่างเจ้าตั้งแสนให้แหลกละเอียด ด้วยเท้าข้างซ้ายของเรานี่แหละ ด้วยอุปนิสัยที่ไม่มีความเมตตากรุณา ช้างจอมเกเรเชือกนั้น ครั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว ก็ใช้เท้าขยี้ลูกนกทั้งหลายจนแหลกละเอียดตาย แล้วก็บรรลือเสียงด้วยความพึงพอใจ จากนั้นก็เดินหลีกไป เมื่อเห็นช้างเกเรทำอย่างนั้น นางนกไส้ตัวเล็กๆที่ไม่มีทางสู้ และไม่มีหนทางที่จะช่วยเหลือลูกน้อยของตนเอง ทำได้แต่เพียงจับอยู่บนกิ่งไม้ มองดูช้างพาล ทำร้ายลูกของตนเองด้วยความรันทดใจ พร้อมกับกล่าวว่า เจ้าช้างเกเร เจ้าจงบรรลือไปก่อนเถิด เจ้าจะเห็นกำลังของเรา ครั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว ด้วยความเครียดแค้น จึงพยายามเสาะหาหนทางแก้แค้น นางนกไส้เข้าไปรับใช้กาตัวหนึ่งอยู่สองสามวันเท่านั้น การู้สึกพอใจถามถึงวัตถุประสงค์ที่เข้ามารับใช้ นางนกไส้ได้ช่องจึงบอกว่า ที่ฉันมานี้ ไม่ต้องการอะไรมากมายเลย อยากจะให้ท่านเอาจะงอยปาก จิกเข้าที่ตาทั้งสองข้างของช้างเชือกหนึ่งให้แตก กาก็รับคำ ต่อจากนั้น นางนกไส้ได้เข้าไปหาแมลงวัน รับใช้จนแมลงวันพอใจแล้วก็บอกว่า เวลาที่ช้างตาแตกแล้ว ขอให้ท่านช่วยหยอดไข่ลงในตาทั้งสองข้าง ของช้างเชือกนั้นด้วย แมลงวันก็รับคำหลังจากนั้น นางนกได้เข้าไปหากบตัวหนึ่ง รับใช้จนกบพอใจแล้วขอร้องกบว่า เมื่อท่านเห็นช้างตาบอด เที่ยวแสวงหาน้ำดื่มในกาลนั้น ท่านพึงขึ้นไปบนที่ยอดเขาส่งเสียงร้อง เมื่อช้างขึ้นไปที่ยอดเขา ขอให้ท่านลงไปส่งเสียงร้องที่หุบเหว กบฟังอย่างนั้นก็รับคำว่าได้ไม่มีปัญหา อยู่มาวันหนึ่งเมื่อได้จังหวะ กาตัวนั้นซึ่งรอคอยโอกาสมาหลายวัน เห็นช้างเชือกนั้นเดินผ่านมา ก็บินโฉบเอาจะงอยปาก จิกดวงตาทั้งสองข้างของช้างตัวนั้น ดวงตาทั้งสองได้แตกไป ช้างเกเรได้รับทุกข์ทรมานมาก ต่อมาแมลงวันที่รอเวลาเหมือนกัน ก็หยอดไข่ลงไปที่ในตาของช้าง เมื่อไข่กลายเป็นหนอน ช้างถูกหนอนชอนชัยไปมา ได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส ในยามที่รู้สึกกระหายน้ำ กบตัวนั้นเห็นท่าทางที่กระหายน้ำของช้าง ก็ขึ้นไปส่งเสียงร้องบนยอดเขา ช้างเข้าใจผิดคิดว่า บนเขามีสระน้ำ เพราะได้ยินเสียงกบร้อง จากนั้นกบก็ลงมาส่งเสียงร้องที่ปากเหว ช้างก็บ่ายหน้าเดินไปทางปากเหว แต่เนื่องจากมองไม่เห็น จึงได้ลื่นและพลัดตกลงไปในหุบเหว เสียชีวิตตรงที่นั้น นางนกไส้เมื่อรู้ว่าช้างพานตัวนั้นตายแล้ว ก็ร่าเริงยินดีตามประสา แล้วก็ไปตามยถากรรมของตน เมื่อพระบรมศาสดาตรัสเรื่องนี้จบแล้ว พระองค์จึงทรงสอนภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าเวรไม่ควรทำกับใครๆ สัตว์ทั้งสี่จำพวกร่วมมือกัน ยังทำให้ช้างผู้ที่มีกำลังมาก ต้องถึงแก่ความตายได้ พวกเธอจงดู นางนกไส้ กา กบและแมลงวัน สัตว์ทั้งสี่ได้ร่วมใจกันจึงฆ่าช้างได้ ท่านทั้งหลายจงเห็นคติแห่งเวรของผู้มีเวรทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล พวกท่านทั้งหลายอย่าพึงกระทำเวรกับใครๆ แม้ผู้ที่ไม่เป็นที่รักก็ตาม ช้างเกเรที่ชอบเที่ยวไปเพียงเชือกเดียว และไม่มีความกรุณานั้น คือพระเทวทัต ส่วนช้างจ่าโขลง คือเราตถาคตเอง ดังนั้นขอจงอย่าก่อเวรกันเลย เพราะเป็นเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์อะไร มีแต่จะนำทุกข์นำโทษมาให้ จุดจบของผู้ที่ก่อเวรก็คือความทุกข์ทรมานแสนสาหัส หัวใจที่มีความปรารถนาดี ต่อสรรพชีวิตทั้งหลายเหล่านั้น ที่จะทำให้หมู่สัตว์อยู่เย็นเป็นสุข คือจะต้องมีหัวใจของพระบรมโพธิสัตว์ หัวใจอย่างนี้ที่โลกกำลังต้องการ เพราะใจที่ประกอบด้วยเมตตากรุณา จะสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นแก่โลกได้ การก่อเวรก่อกรรมทั้งหลาย จะได้เจือจางหายไปในที่สุด ถ้าไปก่อเวรจะทำให้เราพบจุดจบเหมือนผู้ก่อเวร ดังเช่นพระเทวทัต เราต้องหมั่นฝึกฝนใจของเราให้หยุดนิ่ง ให้ใสสะอาด บริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลา และตั้งจิตที่ประกอบด้วยเมตตาธรรมต่อกัน ช่วยกันทำหน้าที่กัลยาณมิตร ชักชวนชาวโลกให้มาทำความดี ให้ชาวโลกหันมาประพฤติปฏิบัติธรรมให้ได้ กระแสแห่งความบริสุทธิ์ ความรักความปรารถนาดีจะได้แผ่ขยายไป ขจัดกระแสที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งหลาย ให้มารายหายไป หากทุกๆท่าน ช่วยกันทำได้อย่างนี้ ในไม่ช้าโลกเราจะพบกับสันติสุข ที่แท้จริงได้อย่างแน่นอน ในที่สุดนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ซึ่งมีพระคุณอันไม่มีประมาณ จงดลบันดาลให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆ ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้งในธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปทุกภพทุกชาติ ตราบวันเข้าสู่พระนิพพานเทอญ